เอาละครับ ตอนนี้เราก็ มารับบริจาคนะครับของพี่โขมนะครับ พี่โขมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ถนอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้มีอะไรบ้างอะครับเนี่ย
มีแพมเพิร์สมีแพมเพิร์สมีนม
มีแพมเพิร์ส มีนม
มีแพมเพิร์สมีนม
มีนม
แล้วก็มีอุปกร
ผู้ป่วยติดเตียง
โอ
ณ์ที่ให้
้
ใส่ที่ให้ทางสายยางอะค่ะ
เยอะเลยเยอะเลย
แล้วก็แผ่นรองซับ
นะครับ แบบรองซับนะ
ลองครับ
แผ่นรองซับ
ครับโอเค
เป็นไงบ้าง
ลองครับ
เบอร์ L ไซส์ L
นี่
ครับ
นะครับ นะน่ารักที่สุด
ได้ให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์ต่อ
อ้าวลองครับนะอ้าว
คุณตุกฤษช่วยกันยกครับช่วยกันยกครับ
แผ่นหมดเลย
คุณตุกฤษเบาๆหน่อย
แผ่นหมดเลยเอ้า
เบาๆครับ
อันนี้จะเป็นเตียงลม
เตียงลม
วูบลม
เตียงลมเหรอ
เนี่ยเตียงลม
ไอ้ที่บ่อลมบ่อลม
โอ้ ลมเตียงลม
บ่อลมพร้อมเลย นะครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่ผม
เอาเดี๋ยวยกให้เสร็จก่อน
บอกลงบอกลง
ก็อันนี้เผื่อผู้ป่วยเขาเอามือดึงก็เลยแบบไว้ใส
ดูบ่อลมก่อนที่ดูบ่อลมอย่างดีเลย
่
อ๋อ
เวลาผู้ป่วยบางทีเขาจะดึง
บ่อลมเครื่องใหม่เครื่องใหม่ด้วยเครื่องใหม่
อ๋อการถุงมือถุงมือ
ซื้อใหม่เลย
ใช่
โอ้อย่างดีเลยถุงมือ
ซื้อใหม่ของใหม่นี่ของใหม่
จะได้ไม่เกาแผล
ของใหม่
ใช่
บ่อลมของใหม่
ครับผม ว่าส่งต่อให้กับคนที่ขอ
ไปกำนันแมนเนาะ
ยังไม่ถึงฮะ
ยังไม่ถึง
ยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อันนี้จะถนนกะลาปะพฤกษ์
อยู่ข้างหน้า
นี่พี่โขมสวัสดีพี่โขมครับสวัสดีครับ
ใช่
ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับพี่ครับ
ะ
ครับ
ครับ
ผม
นี่พี่สามีเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้เอาอะไรมาช่วยบริจาคครับ
จะมีถุงลมรองนอน
ครับ
แพมเพิร์สนะคะแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับผู้ให้อาหารทางสายยางค่ะ
หลายรายการเลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็คงจะเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็แพมเพิร์สอันนี้เดี๋ยวก็บริจาคต่อไปหลายที่เนาะ
ใช่ค่ะก็พอดีให้คุณพ่อสมนึกเพิ่มสุข
ครับ
ได้ทำบุญอุทิศให้คุณพ่อ
อันนี้ส่ง ให้ท่านด้วยคุณพ่อสมนึกเพิ่มสุขเนาะ
สมนึกเพิ่มสุข ใช่ค่ะ
พี่ชายชื่ออะไร
ชื่อรุดครับ
นุชอ่ะ
รุดรอรุดรอเรือสะอุชอช้าง
รุด
ครับครับครับ
แล้วเป็นอะไรกับพี่โขมอ่ะ
อ๋อเป็นแฟนของ ผมครับ
เป็นแฟนพี่โขมอ่ะ
ครับครับเป็นลูกเขยครับเป็นลูกเขย
พี่โขมเป็น
บ้านนี้ครับเป็นคนใต้เหมือนกันเป็นลูกเขยบ้านนี้
ผมว่าแล้วเสียงบ้านเรานี่บ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่ตรัง
ตังเออเอาเปิดได้อ่ะ
ครับครับ อยู่ปะเลียน
ปลาเลียนนะไอ้ยะเป็นไงได้สามีคนใต้เนี่ยมันใช้ได้ไหม
กับปะเลียน
ฮะ
ใจดีคนใต้รักจริง
ใจดีอ่ะ แล้ว
แจ๋วแจ๋ว
เอาดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
โอ้ยตาย
นี่
เอา
คนใต้ใจดี
เอาหน้าเหมือนกันเลย
เออ แม่ชื่นใจชื่นใจ
เริ่มจากคุณแม่เป็น FC ก่อน
ครับ
นี่พอดีคุณแม่เดินไม่คล่อง
ใช่
อ๋
อ่าใช่ใช่ใช่
คุณแม่อยู่ในบ้าน
อขอบคุณมากขอบคุณมากนะเดี๋ยวก็ จะส่งต่อเนี่ยกำลังจะไปส่งเตียงที่บางบอน
อ๋อจ้ะ
นะ ไปส่งเตียง
สแตนแบงค์ซอย7
ค่ะ
ก็เลยได้พอดีเลย
พอดีเลย
ขอบคุณมากนะพี่กบนะ
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดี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 ครับดีครับครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่รุธครับ แม่ชื่นใจชื่นใจ
ฟังชัดๆถนอม
ถนอมจัดให้
จัดให้
ครับรอรับนะครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนู
สิ่ง